สาระดีโชดี ลืมลูกเต๋า
อืม อืม อืม
เยอะหรอวะ
อืม อืม เออ แองเจิลก็ไม่รัก แกนก็ไม่รัก ชาโดก็ควย
เกือบแล้วกู เกือบไม่มีอะไรแล้ว
มาติดเยอะติดไม่น่า ตีมันจะเข้าหรือเปล่า
ไม่ติดทำไมติดทำไมไม่ติด เกม
ว้าว แจกฉลองผู้เล่นใหม่
เลียดี
โอโมโทก
มาก่อนเริ่มเราเปิดไอดีนะกดออกไปเลย
เอออ๋อ ว่าบั๊กยังอยู่
ภาษาไทยดีนะแปลดีอยู่ให้น่าจะจ้างคนไหนเนี่ยระดับ ซี สี่ อ่ะมาแปลมาแปล
อืม อ๋อ เอ็น สี่
เออ เอ็น สี่ อ่ะโอ้
เอ็น ห้า มันกาก ไอ้เหี้ย
มาเด้งกูแล้วก็ได้หนึ่งเนี่ยนะ เวนเอ้ย
ไอ้คุย
ว่าแต่ การ์ดอะไรวะเนี่ยกู
ไอ้มอนอ่ะอย่าเรียกว่าโยน แค่ปลาไปข้างหน้า
ก็ก็โยนไป
ม่อนหมอรู้ที่แล้วปลาปลามันโกงไหม
ปลา
มันได้สองอยู่ดีอ่ะ
อ่าฮะเราลองดู
เฮ้ยเห็นไหม
เห็นไหม
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ม่อนมันปลาแบบแบบเนี้ย
เอ
<laughs> แบบเนี้
อ
โอ้โห
ยโกโกงแน่
เฮ้ย
ปล่อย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 ผ่าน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  อะไรวะแกล้งกูแล้วโอ้ยเชี่ย
นี่คือทั้งวันจะให้กูได้แต่อาราอาราบากิใช่ไหมเนี่ย
อาอาราบากิไงสุดยอดไปเลย ไล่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 ตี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 
หมดเกิดเอยยุงมันขึ้นเลยมันขึ้น
ยุงขึ้นปล่อยขี้โอ้ยเกือบ
เดี๋ยว
โปเตโต้ไปแล้วหนึ่งใบ
ก็ไม่ถูกกูกูใส่สามใบ
ไม่นะโปเตโต้ ไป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 ตกดอ
ไล คอคอโทเค็นเอิ่ม คอเขา
เขาปั๊มพลังแบบน่ารังเกียจ
เตือนบอกก็
เฮ้ยโบคอรับเลย กู
พี่พี่มอนเนี่ยทำร้ายของน้องของน้องได้แค่พี่กายเลย
ตีไปเลย
ปล่อยสิครับรออะไรอยู่
ไม่มีรีเบคก้า
ดอกโอ้
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเข้าอยู่ ยี่สิบห้า
ยี่ห้าเลย ยี่ห้าสิบแปดยี่แปดกระเป๋าเป็นแปด
ใช่ ดีแล้ว
ตัน ดอ เออ
<laughs>
เฮ้ยงอนงอนงอน
อะไรย้อนเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยไม่ไรดีไม่ไรดี
เฮ้ยยังไม่ไรดี
เดี๋ยว ไปไหนเนี่ย ฟักหวังทิก
อีกใบหนึงอีกใบหนึง
หวังทิกมาตบหน้ากูเหรอ
อีกใบหนึง อีกใบหนึงอีกใบหนึง
เออ
เฮ้ยแปดพันกูยืนหมื่นไอ้เชี่ยใจเย็น
บุญในบุญในบุญ
พูดตัวเดียวก็พอแล้ว เขา
เข้าตัวไหนอะ เข้าตัวไหนอะต้องใช้เลยนี่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ๋ออ๋อด้านล่าง
นั่นเทคเลีย
อ๋อติดเลีย เมื่อลงหนังจากบนมือสลับการ์ดบนมือแล้วลง
ต้องเป็นเกียร์สาม
รู้แล้วรู้แล้วไม่ไม่กูไอ้นั้นรู้แล้ว
เนี่ยหวังทิก แค่นี้วันกูก็ตีไม่เข้าแล้วนี่หว่า
ตี
มีแม่ง
วางทิก
ฮิว
ฮิวให้
ให้ข้างให้ข้างให้ข้าง
ฮิว
ข้างให้ให้ให้ไหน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 อยากตีแวนก็ต้องเข้าแวน
ให้ข้าง
ฮิวข้าง
จะได้เหรอไม่จะเอา
ฮิว ฮิวดิฮิวฮิวฮิว
ฮิว
ไม่นะเลยฮิวทำไม
อ้า
ไอ้เหี้ย ไม
ไอ้กูเกลียดฮิว
่
<laughs> กูเกลียดฮิวรอบนี้แหละ
กูเกลียดฮิว
อ๋อข้างตีข้างตี
ข้างตีแล้วกดเดมไม่กดใดไม่ได้นี่นะไอ้เหี้ย
ข้างข้างตีข้าง
ข้างตีข้างตีไหน
บอลบังคับตีวันตีวัน
ก็ข้างตีข้างนี่ไม่
แล้
เอาแต่
ต้อง
วจะเอา
แต่ไม่มีแล้วตีข้าง
แล้ว ไอ้ควาย
กูเกลียดมึง
อ่าไร
สิ่งที่ทำมา
สิ่งที่ทำมา ฮิวฮิวปุ๊บโอ้
หมด
หมดความหวัง
ความหวัง
อีกอะ
นั่งน้ำตาลิน ขอทิกทิกสบายอะไรทิกอะไรก็ได้
โอ้เฮีย ห้าสิบห้ายี่สิบบวกสองหมื่นไอสัตว์
ไป มันหมดแล้วชีวิตนี้
โซบัส ห้าพันห้าพันห้าพันเอ้ยห้าพันห้าพันห้าพัน
มันปล่อยเหมือนลูกหลูแบบมันแค่มีแดมเล่นเนี่ยนะ
เออ
ชีวิตนี้จบแล้ว
เป็นไร ห้าพันหลังหมดเลยนี่แน่ตีแวนยี่สิบสามเลย
ไป
คีคี
ที่ชิน
ไม่มี ไม่มี
โนบ
เจอกันสัก
ตีแวน
ปล่อย
เท่าไหร่
ห้า ยี่สิบห้า
ยี่สิบเก้า
สิบห้ายี่สิบห้าเอ่อห้าสิบสิบห้ายี่สิบห้าถูกแล้ว ตี
ชีวิตแม่งเศร้า
จิตเศร้า
ชีวิตแม่งไร้ความ อืม
ทุ่มเหรอ
มันเท่
เดี๋ยวเลยเทียร์ไปเลย
ดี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 
โอ้ยเหี้ยอยากถ่ายไว้ชิบหาย
แมงวัน
เอ้ย เป็นมือเป็นมือเป็นมือ
ยิงเหรอยิงเหรอ มามามา
อะไรอีก
ดูดิดูดิดูดิ
มัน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 จะจั่วฟรีตลอดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวเข้าแดมนี้ด้วย
เออยังไม่ตัวเข้าแดมเลยนะ มันจะจั่วแต่โซบาสมันได้ฟรีเลยไง
เดลิเทียไม่ได้บวกพลังนะ ไม่เดลิเทียไม่บวกพลังดี
อืม
อืม
แล้วมันมีอะไร
ไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะก็ตี
ก็ต้องตีอ่ะ
แวนตีไงสิบสองวัดไดกูด้วยไอ้เหี้ย
ไป
ตีข้างตีข้าง ล็อกข้างให้หมด
ตีวัน
ตีแวนบ่อยบ่อย
เฮ้ยตีข้าง
โอ้ บอย
โอ้เฮีย โอ้เฮีย
ไม่เข้ามาเลย แล้วกูมีแรมเล่นผีป่ะโอ้
อ่ะตายตายข้างตายข้างตาย ตุ่ม
ตุ่ม
ไอ้นั้นตี
จบเทิร์น
ตีวัน
ข้างเสีย เออเนี่ยดิมีแล้วเนี่ย แต่แต่ทำไมเขายังไม่ยัง
ฮิตมีเรื่อง
ฮิตมีเรื่องฮิตแม่งเอาการ์ดไม่ให้
เย่เย่
ตีข้างตีข้าง <laughs> ทำมาตัวเคนเขา
ตีอะไรวะทำลายโทเค็นกูอีกแล้วตีโทเค็นกูทำไมเนี่ย
ไม่รู้มันเท่
แตนดอกูไล่โท กูไล่ตัวเดียว แม่แม่ อืมโทเค็นกู แรงมากไอสัตว์ ไปห้าพันแถวหลังหมดเลย
เย่เย่เย่
ไปยี่สามแมน
ปล่อย
ปล่อย ปล่อยทำเหี้ยเลย
ไป เฮ้ย
พีทัก
ผีทัก ซิซิเลียสวัสดีครับ ไม่มี เกลือเพราะไม่ไม่ได้สับการ์ดเลยเฮีย ข้างละยี่ห้าหมดเลยป้า
โอ้เหี้ยแล้วตัวเล่นกู
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบห้า เฮ้ยสองสองอยู่ไป
ไม่เนี่ย
คุ้มไหมเนี่ย
คิดอ
ไป
ไรได้ฮิวเดมฟรีอ้าว
เฮ้ย มีได้วยเหรอ
ไม่เคยมี
เด็กขยะ
เด็กขยะ
เคยมีเด็กรักด้วยเหรอเด็กรักคืออะไร
เด็กรักคืออะไรตีเพนโทเค็นพี่หมดเลยไง
มึงละเนี่ยเดี๋ยวมึงได้แดมเนี่ยไอ้
อ่ะ
ตี
ได้ฮิวนะนี่
ตีเพนกู
ตี
ว้า
จบเพลิน
ว้า ไม่น่าแพนหนู
เด็กขยะไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย กูมีได้ไงเนี่ย
ฮัลโหล
เออาเอาแพนตัวเคนตีหน้า
กลับมา
กลับมาแล้ว โซบาท
สายไปแล้ว
ห้าพันแถวหลังให้หมด
สายไปแล้ว
เฮ้ยกันได้
ฟาดหน้าไปเลย
อืม
พี จี <laughs> มันยังบอดยังบอดอีกอ่ะกูถามจริง
โฟร์ดิ
ยี่ห้า
ตียี่ห้า
เจ็ด
ยี่สิบห้า
อย่าเสียไม่คุ้ม
ผ่าน
เอ๊ะนี่เก็บไว้ก่อน
แตนดอ
โอ้ จั่วเลย
มาแล้ว
เข้ามาสอง
มาแล้วครับ
เอานี่มาคอดีกว่า
ก็มันก็คล่อมคล่อมคล่อมไปเดี๋ยวมันก็อันนี้อีกไม่ใช่เหรอมันก็คอแดมได้อยู่ดี
เอาชิกลับไป เข้าบ้านสอง
เรียกหนึ่ง
เลขหนึ่ง จากนั้นก็บวกหมื่นห้า จากนั้นสกิล ปิ้ว
อยู่ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวค่อย คอนี่ก่อน
แล้วก็
ยิงเอ่อเอาการ์ดกลับไปแล้วยิงปิ้ว
ไอเอาการ์ดกลับเลยยิง ดาเมจชิก นี่แหละก็โดนคีฟาดหน้าไหมเนี่ย
ต่อไปแล้ว
เฮ้ย
อันนี้บวกอีกห้าพัน
อ่า
ขอทำเฮียนะ เฮียมันหลบมาได้บ้าน
บุรุษพยาบาลนี่ครับ อย่างเหี้ยเลย
ตีไป
ตีแม่งอะปล่อยแว่น
โอ้
โอ้
ดอ
เผา
ข้าง
ข้าง ดาเมจชิกซิซิเลีย
ตีคิดมีเรื่อง
เท่าไหร่เท่าไหร่
แปดแปดสิบหกสิบหกยี่สิบหก
โอ้ยเหี้ยข้ามกูอีก
ให้มันฮิตทีนี่อย่าอย่าเห็นเหมือนกันว่าฮิตแล้วไปทำอะไร
คิดมีเรื่อง
มันเอาแค่เอาการ์ดเข้ามือเฉยหมี สามสาม
ตีข้าง
เทมแรงเดียวเดียวโคตรเทียเลย
ตี ตีโทเค็นกูเนี่ยโทเค็นแม่งไร้พลังในการต่อสู้ยิงเสียกตีอีก
เนี่ยมันมีเดมเดียวให้กดเล่น
กูกดไม่ได้ ไร เลซิซิเลีย
นี่นะไม่ได้ต่อไม่ได้สามคินี่เอไม่ได้สองคินี่มึงปล่อยได้เลยเนี่ย
เงียบ อ่า
เฮียมะเขือเทศ
มะเขือเทศคอแถวหน้าด้วยระวังด้วย
เออมะเขือเทศเข้าฐานะน่ากลัวจัง
เอ่อกินนี้กินกินหลังแวนเอ๊ะ กินหลังที่อะไรกินนี้สอง จัวหนึ่ง เพื่อบวกหมื่น จัวเออ
รู้เลยเฮียได้เฮีย
เขา กิน เปิดห้าน ถ้ามันมันทำมันก็คือบอร์ดมันเต็มอ่ะ
<laughs> อย่างดำหล่อล้อม
อ้า
เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ต้องเห็นก็รู้อ่ะ <laughs> เปิดมาทำหน้าเจือนหน่อย
เปิดมากูแบบ กดไปก็ไม่ได้อะไรอะเอ็มมินซูแม่ง แดมไม่มี
อ่า
ตอนนี้อย่ามากะเต็มเขา
ปกติดีนี่
ปกติดีนี่เอาตัด
ตัดตัดให้เลียดตัดให้เลียด
เฮียตัดละเอียดนะเกินไปพี่ ฐานะบอกหมื่นครับ
เขาทำงานหกหมื่นแล้ว
โอ้ย
น่าจะห้าพันสามร้อยเมตรเองของญี่ปุ่นแปดพัน
ใช่ แปดแปดพันนู
เอาไปเลยแปดพัน
เออแปดพันโยนห้าพันให้นี้ แล้วก็ไปโยนขโมยลูกเต๋าไอเวนโทมิโต้อีกฟาดหน้าไปสามสาม
โอ้ย
เอ้ย สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สาม
ปล่อยสิครับรอที่อะไรคิ
จิกไว้ลอง
พี่พลังว่า ฉันยังแรงอยู่นะ ฟาดหน้า
ให้พูดอีกที
พีจี พีจีเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะสองขี้ให้ดู เดี๋ยวเช็คขี้ดิ
อ่าพี่จีให้ไม่เจ็บ อ่าไม่คุ้ม
อ่ะเช็ค มือไหนเปิด
เพิ่งมา
บอด
ไอ้เหี้ย
ขี้เปล่า ฟาด
ชิบหายแล้วมือกูระเบิด
พีจีทิ้งพีจี
เฮ้ย พี่จีนี่ไม่จริง
โอเคผ่าน ตีเปล่าตีโทมิโต้พี่เปล่า
เดี๋ยว
เขาไม่กดโทเมโต้เนี่ย
ไม่กดโวยเก็บไว้ เช็คไอ้รีเบคก้า
คาบาสเอา
เกมหนึ่งอาวุธ
อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้กลับไป ยิงแม่งปิ้วโอเค อันนี้บอกห้า การบอกหมื่นห้า
เอ้าแล้วมันขอข้างนี้นะ
ฮะ ครั้งนี้มันได้พูดแรงๆไปเลยไง
อ่าแล้วแต่
คิดเรื่องเหรอเท่
คิดมีเรื่องเหรอที่เอาไม่นี่เหรอวะ
อ่าคอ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  กดเท้าตก
ว้าว ว้าว
ตีแม่ง
แวนปอย
ตีไหน
ตีไหน
ตีข้าง
ตีข้างกูกูกำหมัดเลยนะ ตีไหน
ตีข้าว
เอ้ยปอย
ตีมัน เพื่อเด็กเพื่อเด็ก เมื่อมาแต่แรกก็
พาแวน
เรือรัดตีข้าง
ตีข้าง ตีวัน
มึงตีข้างกูดิ
ตัวสอง เข้าบ้านทั้งหมด
อ่ะฮะ
เอาสองหมื่นบวกคีพิทักษ์ข้ามกัน
มีเท่าไหร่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 
เออ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นต่อบวกแปดตีหมื่นพอดีเป๊ะ
บวกแปด สี่หมื่น
สี่หมื่นพอดีเป๊ะๆยืนยี่สิบสามสี่สาม
เฮ้ยเรากดไปทำไม
ไม่รู้
แล้วเราก็ตาย
สามเดม
มุสกิ
โอ้ยอีกรอบซิซิเลีย
แล้วก็ส่ง
ไม่มีเดมเดียวให้กดเล่น
ชีวิตนี้มีแค่เดียวอะฟอด
คุณเติ้ลบอกแต่กดกดทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนูเครียด
ลิงก์บัญชีอ๋อ ก็คือกดไอ้บัญชีชั่วคราวนะ
เออนั่นแหละประมาณนั้น
แล้วก็พอได้บัญชีที่
ก็ในบัญชีที่ถูกต้องก็เออลิงก์ลิงก์ลิงก์ไปเลย
อันนั้นก็ ลิงก์ เปิดนักเรียน
เปิดนักเรียน สบาร์
พี่เปิดให้
เดี๋ยวเลย
ตู้ไหนตู้ไหนบอกมา
ตู้สอง อย่าเปิดตู้แรกตู้แรกมันการันมันเพิ่มการันตีซึ่งตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าเด็ก เปิดห้าคอสาม
ลุงโง่โอ้ไม่ลุงเกลือแดก โอเคเกลือแดก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ไม่มีเกมกากากเกลือแดก
เกมกากา
หมดแล้ว เกลือล้วน
คอ
โอ้ลุง
คอ
ห่วย
นะ
คอ
เอาได้
กดสคริปต์ ตูม
ฮีน่า โอ้ ฮีน่าพ่อมึงอยู่โรงเรียนเฮียนี่ไอ้สัตว์
ฮีนะไม่ฮีนะครูไม่ได้อยู
ฮีน่าอยู่อาบาดอนไอ้เฮีย
่ สามพัน บวกฐานะบวกหมื่น
กดต่อกดต่อนะ
โหเป็นลุงโฮเฉยเลยเฮีย
ลุงโฮ บวกห้าพันนี้ด้วย
กลับไปนอนไปสัตว์
กลับไปนอนไป ฟาด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
เอ๊ะอ๋อนี่
โค้งไล่อีกทีหนึ่งก็ได้แล้วหนู
จะมีอะไร
มีดิ
โอ้ยเฮียไม่เล่นก็ได้
ฮิว พอนี้ หัวหน้าบอกหมื่น
อ่ะเกลือหมดแล้ว
นี่ฮิวพอนี้
หมดแล้วพี่บอกว่าเล่นมาแล้ว
อ่าไม่มี
ดี
เย้ แรงมาก
ปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวปล่อยเฮีย
อ่าแรงมาก ตาย เนี่ยเธอหน้ากูใช้เซซิเลียไม่ได้แล้ว
พี่มอนรู้จักระเบิดไหม
ไหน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 
อ่าดูอีกที ไล่ไม่ได้
ไล่ไม่ได้ มึงไม่ต้องให้เดมกูไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแล้วอะไรวะน่ะ
รวมบุคคลหน้าเหมือน
ชมรมคนหน้าเหมือนนี่อ่ะ
เหมือนยิ่งกว่า
เหมือนยิ่งกว่า
มาเลย
What the fuck เลยใช้ได้เหรอวะ
ใช้ไม่ได้
ไอ้ห่ามันระเบิดหน้า
มันเท่
มันเท่
เทคแอค ทำไมเราไม่ใช้นี่ก่อนวะ
ไม่รู้
ลืม ยิงแม่งคิว
อยู่ได้
ว้าว
ทำการ damage check
อยู่พลังไหนล่ะ
นี่มัน เอาไป หรือนี่หรือนี่
ตีข้าง มันตีซีซีเลียผิดตัวเลยมันตีซีเลียเป็นเลียไอสัตว์
ฮิวฮิวได้
คิวเออ
ไอ้เกมยืดอีกแล้ว
ตีข้าง
อ่ะปอย
ตีมัน
มึงก็โลจิตให้เขาทีละเดมเดมเดม
เดม เดมเดียวไอ้เหี้ย
ก็เขาไม่ปล่อยอ่ะ
ก็ก็ปล่อยอยู่แล้ว
ผิดมอนนะน่ะ
มันปิดมันก็ปล่อยอยู่แล้วป่ะวะ
ผิดมอนในมอนไม่ยอมปล่อย
แย่แย่แย่ความผิดที่มันเองอ่ะ
ปล่อยอะไรปล่อยไหน
ปล่อยแวนน่ะ
ปล่อยลูกโลบ
ปล่อยแวนตอนไหนไอตอน
ตอนไอ้ตู้พตู้พยาบาลน่ะ
อ๋อ ขอโทษนะ
หนูเล่นอะไรกันนะ
การ์ดเกมครับ
การเกมครับ
สอนยายบ้างนะ
<laughs>
เห็นนะท่าทางมันมันดี จบเกมเท่าไหร่อะ
ไอ้เขา
คนกี่ตังค์
ฮะ ไม่ครับไม่เสียตังค์
ไม่ครับไม่เสียตังค์ครับ
อ๋อเล่นสนุกเล่น
เล่นความสนุกเฉย
ปกติ
เอาเล่นเอาเอานั่นก่อนใช่ไหมเอาความชำนาญใช่ไหม แล้วไปซื้อที่ไหนอะพระ
พันพัน
ว่าตามร้านกาไอ ตามร้านอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เซเว่นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออ๋อ
เอ่อ
รีใหม่พ้นไอ้เหี้ย
เอ่อ
ครับ
แล้วแต่
ไม่ไม่ทันละ
ปิดไหม
แล้วแต่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องมาแล้วเราแค่เราคุณยัง งั้นไม่เอาไม่เป็นไรหรอก นะ
รีเซ็ตบัญชี
สอง ถูกต้องเฮ้ยกูรีบทิ้งกันหมด
นี่ แล้วคิดว่าบัวใครนะ
ใช่บัวไข่
บูลู
ไป
บูลู
ซูลู
ใครวู
เฮ้ย ยีด
เอ้าเหี้ย
บวกห้าพัน
พิมพ์บัวใครไม่ถูกเลย อ๋อลืมเติมตัว
อ่ะพอตีแล้ว
ล
ตีแว่น
ู ปล่อยเลยครับ
คีคีน่ะ
มาเถอะ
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 มาเถอะไม่มีหรอกดอเผา ขี้เผา
นูบ
นุบดอ
นั่น <laughs> นั่นอะดอม
ไอ้เหี้ย ตี
ข้างนี้แรงกว่า
เท่าไหร่
พอๆกันอะ ข้างนี้หนึ่งหมื่นอันนี้หนึ่งทิกด้วย
ค่านับ
อ่ะเดี๋ยวนับข้างนี้ก่อนนะ เดี๋ยววะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ฮะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเอ็ดข้างนี้ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ๋อไม่ได้กดอันนี้ไม่ได้กด
ฮิวโอ้
ฮิวได้
ห้อง ห้าสิบ
อ่ากัน
สามหมื่นสองห้าหมื่นสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ถามจริง
เซน
แล้วเธอเอาไว้มันนะมันให้แดม
โด เฮ้ย
คำว่าต่อ
เข้ามาสอง
ไอ้แดมแม่งก็อยู่งั้นอะ
เอาอันนี้พอ อันนี้ แล้วเอาเชนี่กลับไป ยิง ปิ้วโด
เรา
เฮา
ไอ้เหี้ย
นี่อันนี้บอกหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวเราเหลือแปดเท่ากัน
เหลือแปดเท่ากัน
อ่ะตี
มัน
ผ่าน
อะไร
อย่าอย่าว่าน้องเลยนะ
อะไร เจ็บตายด้วยอะ
มา อ่ะเช็ค ชี้ข้าง
เอออย่างนั้นแหละ
มัน
เฮ้ย
จบเทิร์น
คุย ตัวกู ไอ้เหี้ยแล้ว
แล้วกูคอ
การ์ดมือกูเยอะไปงั้นเลยไอ้เหี้ย
แล้วกูคอไม่ได้
กูโคไม่ได้อ่ะ เฮ้ย บวกห้าพัน บวกห้าพันแถวหน้าไม่มีหมื่นนะจ๊ะ
พลังหมื่นหายแล้ว
พลังหมื่นหนูหายตลอดเกมค่ะ อ่ารีเบคก้า
หน้าตรงทาง
โยนห้าพัน โยนห้าพันนี้
ทำไมเราไม่ยื้อแต่แรก
โยนห้า ห้าพันนี้ไม่รู้บวกสามพันนี้
ไม่รู้ ฮิวครบยังไง
หนึ่ง
ตี
สองสาม สี่ครบแล้ว ไม่มีฮิวแล้ว
ยังมี พี จี อีกเนาะ คี เท่านี้
อ่ะฮะ
ฮิว
เคลียร์ฮิวได้ ข้ามไปกี่
อ่ะตีไป
ปล่อย โอ้ โอ
ผ่าน
โอ้
้
โอ้มันใช้เธอหน้าไงอีเปรต
โอ้ โอ้
กูเด็กเอาตายก็ได้นะไอ้เหี้ย กูเด็กเอาตายก็ได้นะไอ้สัตว์ มันตีไม่เข้าเหรอ พี จี อยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ยไม่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาคอลงมา
เอาเมื่อกี้แดมคว่ำหมดแล้วมันหงายกลับมาหงายได้ไงวะ
คิวไง
ฮิวฮิว
เช็คคิว
อ๋อฮิวฮิ
คืนเรื่อย
แล้วก็ตกแดมคิว
วเรื่อยๆเออ
ๆอ่ะอันไหนไหน
อ๋อนี่กลับไปยิงแม่ง
หลุดมือแล้วหลุดมือ กดได้สองรอบไหมเนี่ย
กดได้สองรอบอะ แล้วแม่งก็ฮิวอะ
กดกดเพื่อมาตีข้างไง
เอ้ยมันสามแดมไม่ใช่เหรอ
อ๋ออย่าลืมยิงแดมข้าม หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยอะกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอพอ
ตีข้าง
เหลือห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ามันเช็คเหลือสามกูไม่เช็คเหลือสามอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่รู้ตีข้าง
คุย
ตีข้างจะเพื่อน
คุย แฟนดอเออไปข้างเหรอ
กูก็ข้างไหม
กูคอข้างใหม่อะกูคอแพนอะ กูแพนกูบวกหมื่นไอสัตว์ กู ไอ้เหี้ยไปไปมากูอยากได้แพนโทเค็นเพิ่ม ซัด
แต่แวนตีแล้ว ลดน้อยกว่าเขาด้วย
ไม่ได้สักที
โยนห้าพัน
สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ
สนใจป่ะ
เฮ้ยมันต้องจั่วนี่เฮ้ยจั่วไม่ได้เข้ามานี่
จัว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 
จัวอะไรไม่จัวเว้ย ตีมัน
เท่าไหร่
สามตึก
สิบสามยี่สิบสามสามสาม สามสามสี่สี่ห้า
เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
การ์ดเกมครับ
แวนการ์ดเกมครับ
การ์ดเกมอ๋อ
กะ เออ ตีมันสิตีมันนะตีมัน
แวนตี
อ่ะมันตี
ฮะ
ตีแวน แล้วแม่งก็พีจีใส่กู
เขาเขาไม่ขาดเทิร์นเลยไม่ได้จั่ว
หนึ่งสองสามสี่ประกาศจบ
เออว่ะลืม
จบเทิร์น
ตำรวจไม่จับใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่ครับมันเป็นการ์ดเกมเลย
ไม่ครับ
ไอ้เหี้ย ทำอะไรนะตีมัน
ตีมันกดไหมกดไหม
กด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 สบัดสอง
สองมือโมชิ
สบัดทั้งหมด
ไอ้เฮียเท่าไหร่
อ่าสามหมื่นสอง สามหมื่นสองสี่หมื่นเป๊ะ
สี่หมื่นเป๊ะ สามหมื่น สามหมื่นสามสี่สาม
เฮ้ยไม่ตีตีมัน
เท่าไหร่
สบัดสอง สี่หมื่นเป๊ะ
สี่หมื่นเป๊ะ สามสาม สี่สาม
เฮียค่อยขาด
การหมดแล้วกูอะ มึงให้แดมกูไม่สนอะ
เขาเหลือเยอะกว่ามึงแล้ว
เออชิบหาย
เฮ้ ฟาดเวน
เท่าไหร่
เอ่อสิบสามยี่สิบสามสามสาม
ไอ้นั่นไม่ได้บวกห้าพันแล้วไม่เหรอ
บวกตลอดอ๋อมีบวกอะไรเนี่ย สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สิบ
สี่สอง
โอ้ย ไอ้ จัวดิจัวจัวจัว
จะตายเองหรือว่าให้เขาฆ่าตาย
เออจะตายเองเลยกูฆ่าตายเลือกเอา
ตีแรง
ปล่อย
เออ
อ่าอ่า
เออ
ไอ้ยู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 
หิวหิวหิว
โง่ไงเย้ย สัตว์ เอาคลิปนี้ลงนะ เอาคลิปลงไม่ลงหรือไม่ลงดีเนี่ย